ทุกเสียงลือ ทุกเงามืด ทุกความรู้สึกที่ทำให้ขนลุก เราไม่ได้มองมันเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่คือร่องรอยที่จะพาไปสู่ ทฤษฎีหลอนที่คุณไม่เคยรู้ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เรื่องผี ทฤษฎีหลอน มีใครเคยต่อผมบ้างไหมครับ เวลาเราไปต่อผม เคยสงสัยไหมว่า เส้นผมที่เขาใช้มันมาจากไหน บางคนชอบผมแท้เพราะดูสวยดูธรรมชาติ แต่คุณแน่ใจเหรอครับว่าผมแท้พวกนั้นมาจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ คืนนี้ ผมจะพาคุณไปฟังเรื่องของนิริน สาวออฟฟิศที่อยากสวย อยากมีผมยาวเหมือนคนอื่น แต่หลังจากเธอต่อผมแท้ เธอกลับพบว่า ความสวยที่ได้มา อาจมีบางอย่างติดมาด้วย บางอย่างที่ไม่ควรอยู่บนหัวของคนเป็น นิริน หญิงสาววัย 27 ปี พนักงานออฟฟิศในกรุงเทพ ที่ขึ้นชื่อเรื่องรักสวยรักงาม เธอเป็นคนเรียบร้อย หน้าตาน่ารักแบบสาวเกาหลี แต่มีจุดที่เธอไม่มั่นใจที่สุด คือผม หลังจากต้องตัดผมสั้นเพราะผมเสียจากการทำสีมาหลายปี นิรินรู้สึกเหมือนตัวเองหมดเสน่ห์ เพื่อนในออฟฟิศแซวว่าเธอดูแมนหรือหน้าแปลก จนเธอเริ่มหมกมุ่นกับการหาวิธีต่อผมให้กลับมายาวอีกครั้ง เย็นวันศุกร์หนึ่งหลังเลิกงาน นิรินเลื่อนมือถือดู TikTok เธอสะดุดกับคลิปโฆษณาร้านทำผมร้านหนึ่ง ร้านนี้โปรโมทว่าใช้ผมแท้ 100% จากต่างประเทศ คลิปนั้นมีเสียงบรรยายหวานๆว่า เพราะผมคือความสวยของผู้หญิง ผมแท้ของเราให้ความเงางามเหมือนผมธรรมชาติทุกเส้น ภาพหญิงสาวในคลิปหลังต่อผมดูเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากสาวธรรมดากลายเป็นเหมือนนางแบบ นิรินรู้สึกอยากสวยแบบนั้นขึ้นมาทันที เธอตัดสินใจจองคิววันเสาร์ตอนบ่าย 3
ร้านตั้งอยู่ในอาคารพาณิชย์ 3 ชั้น แถวลาดพร้าว ป้ายหน้าร้านดูเก่า แต่ภายในกลับตกแต่งหรูหรา ด้วยกระจกเงาเต็มผนัง พนักงานหญิงอายุประมาณ 40 ปี ผิวขาว ผมดำยาว มายิ้มต้อนรับ เธอแนะนำตัวว่าพี่ออน เจ้าของร้าน พูดจานุ่มนวลมากจนรู้สึกอบอุ่น ผมของเรามีหลายเกรดนะคะน้อง แต่ถ้าอยากได้แบบดูธรรมชาติมากที่สุด แนะนำผมแท้เกรดพิเศษเลยค่ะ เส้นละเอียดเหมือนผมคนไทยเลย นิรินลองจับเส้นผมที่พี่ออนยื่นให้ มันนุ่ม เฉดสีเดียวกับผมของเธอ และมีกลิ่นหอมแปลกๆ แต่เธอไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะอยากสวย พี่ออนยิ้มพลางพูดว่า การต่อผมใช้เวลานานกว่า4 ชั่วโมง นิรินนั่งหลับๆตื่นๆระหว่างพี่ออนทำผมให้ เธอเผลอหลับ จู่ๆเหมือนได้ยินเสียงคนเรียก เธอสะดุ้ง มองไปรอบๆ ไม่มีใครพูด มีเพียงพี่ออนที่ก้มหน้าทำผมอย่างตั้งใจ น้องนิรินเป็นอะไรจ๊ะ ไม่มีค่ะ เหมือนได้ยินเสียงคนเรียก อ๋อ สงสัยเสียงในร้านนี่แหละจ้ะ คนเยอะ เธอฝืนยิ้มแล้วไม่พูดอะไรอีก หลังจากต่อผมเสร็จ นิรินรู้สึกดีมาก เธอส่องกระจกดูตัวเองแทบไม่เชื่อว่าเป็นคนเดียวกับเมื่อเช้า ผมยาวถึงกลางหลัง เรียบตรง เงางามราวกับในโฆษณา นิรินชอบมาก ถึงขนาดโพสต์รูปลง IG พร้อมแคปชั่นว่า New Me ผมแท้ 100% มีเพื่อนๆมากดไลค์และคอมเมนต์ชมเป็นจำนวนมาก บอกว่าผมสวยสุดๆ เป็นธรรมชาติสุดๆ แต่ในคืนนั้นเอง ตอนนิรินกลับถึงคอนโด เธอเริ่มรู้สึก ปวดหนังหัวตุบๆ ตอนแรกคิดว่าเพราะนั่งทำผมนาน แต่พออาบน้ำแล้วนอน เธอกลับปวดหนังหัวมากกว่าเดิม ราวกับมีใครกำลังดึงผมของเธอ นิรินกินพาราแล้วนอนพักเผื่อจะดีขึ้น 5 ทุ่มครึ่ง นิรินสะดุ้งตื่น เพราะรู้สึกเหมือน มีคนดึงผมเธอแรงๆจากด้านหลัง เธอลุกพรวด เปิดไฟทั้งห้อง ไม่มีใคร แต่ผมเธอกลับพันกันยุ่งเหยิง เหมือนมีคนมาขยี้ผมเธอเล่น วันรุ่งขึ้นเธอหายปวดหนังหัวแล้ว แต่นิรินเริ่มรู้สึกแปลกทุกครั้งที่ส่องกระจก เพื่อนร่วมงานเริ่มทักว่า ช่วงนี้หน้าแกดูโทรมจัง เป็นอะไรหรือเปล่า ผมแกเหมือนเปลี่ยนสีเลยนะ เมื่อวานยังดำสนิท วันนี้ดูแดงๆ ย้อมมาใหม่หรอ เธอไม่ตอบ เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่แค่โทรม ทุกคืนเธอนอนไม่หลับ เพราะจะรู้สึกปวดหนังหัว หรือบางทีเหมือนมีคนมาลูบผมเธอเล่นจากปลายถึงโคน บางคืน เธอฝันเห็นผู้หญิงนั่งอยู่ปลายเตียง แต่สิ่งที่เห็นชัดคือ ศีรษะถูกโกนโล้น หญิงคนนั้นพูดเพียงคำเดียวว่า ของกู เอาคืนมา นิรินสะดุ้งตื่นทุกครั้ง พร้อมความปวดหัวรุนแรง และเช้าวันต่อมา เธอมักจะพบเส้นผมขาดร่วงอยู่เต็มหมอน นิรินเริ่มรู้สึกไม่ดี จึงกลับไปที่ร้านต่อผม แต่ร้านปิดเงียบ ป้ายหน้าร้านขึ้นเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆ เขียนว่าปิดชั่วคราว เธอโทรหาพี่ออน แต่เบอร์ถูกตัดสาย ด้วยความคาใจ เธอเดินไปถามร้านข้างๆ ซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้า สาวเจ้าของร้านทำหน้างง และพูดเสียงว่า อ้าว น้องไม่รู้เหรอคะ ร้านนั้นปิดมานานแล้วนะ ฮะ ไม่จริงค่ะ หนูเพิ่งไปต่อผมมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเอง ไม่หรอก เจ้าของร้านชื่อพี่ออนน่ะ เสียไปเมื่อ3 วันก่อน นิรินขนลุกซู่ พี่ออน ตายเหรอคะ ใช่ หัวใจวายเฉียบพลันในร้านเลยจ้ะ หญิงเจ้าของร้านพูดต่อด้วยเสียงสั่น แล้วก็มีข่าวลือว่า ตอนตำรวจตรวจสอบในร้าน เขาเจอเส้นผมเต็มถุงหลายสิบถุง บางถุงมีแท็กชื่อโรงพยาบาลติดอยู่ด้วย นิรินแทบทรุด เธอรู้ทันทีว่าผมที่อยู่บนหัวเธอ มาจากไหน คืนนั้นเธอตัดสินใจ ตัดผมที่ต่อมาทิ้ง แต่ไม่ว่าจะใช้กรรไกรหรือมีดโกน เส้นผมกลับไม่ขาด เหมือนมันหลอมรวมกับผมจริงๆของเธอไปแล้ว เธอร้องไห้ทั้งคืน รู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ในหัว และมีบางคนดึงผมเธอเล่นอยู่ตลอด บางครั้งได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบในหัวว่า ของกู คืนมา อยู่ดีๆ ก็ได้กลิ่นน้ำยาฟอร์มาลีน ลอยออกมาจากเส้นผม เธอส่องกระจก แล้วเห็นมือซีดๆโผล่ออกมาจากผมของเธอเอง ค่อยๆลูบผมเธอเบาๆ ก่อนหายไป นิรินวิ่งหนีออกจากห้องไปหาคนช่วย นิรินไปหาเพื่อนที่คอนโด แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง บอกว่าไม่ว่าจะทำยังไง ก็ตัดผมที่ต่อมาออกไปจากหัวไม่ได้เลย เพื่อนพานิรินไปวัดแถวนั้นเพื่อให้พระช่วย เมื่อไปถึงวัด พระชราท่านหนึ่งเมื่อเห็นนิรินก็ทักว่า โยม นี่ไม่ใช่ผมจากคนเป็นนะ ผมคนตาย เอามาตอนเขาตายโดยไม่ได้ขอเขา มันยังผูกพันอยู่กับร่างเดิม เจ้าของผมยังไม่ไปไหน เขายังเฝ้าจะเอาผมเขาคืน พระให้เธอไปทำพิธีคืนผมให้เจ้าของเดิม โดยให้โกนหัว แล้วนำผมไปเผาที่วัด และสวดอุทิศส่วนกุศลให้ นิรินรวบรวมความกล้า กลับห้องเพื่อจะโกนผมออกอีกครั้ง แต่ในกระจก เธอเห็นหญิงสาวชุดขาวคนเดิมยืนอยู่ข้างหลัง คราวนี้เธอเห็นหน้าเต็มๆ หน้าซีด ศีรษะโล้น ดวงตาเบิกกว้าง ริมฝีปากแห้งแตก เธอกระซิบเบาๆ มึงไม่ต้องโกน เดี๋ยวกูช่วย เอาของกูคืนมา เอาคืนมา ผม กู แล้วจู่ๆ มือนิรินก็ดึงเส้นผมของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง จนรู้สึกเหมือนศีรษะจะหลุด นิรินกรีดร้องสุดเสียงก่อนจะหมดสติไป เธอตื่นขึ้นในวัด เพื่อนมาเจอเธอหมดสติอยู่ในห้องตัวเอง ข้างตัวมีกำผมก้อนใหญ่ตกอยู่ พระจึงทำพิธีเผาผมเหล่านั้นให้ หลังจากนั้น อาการปวดหัวของเธอก็หาย เส้นผมเริ่มร่วงบางส่วนมันหลุดออกไปเอง ในที่สุด ผมเริ่มขึ้นมา เริ่มยาวถึงติ่งหู และตั้งแต่นั้นมา นิรินไม่เคยคิดจะต่อผมอีกเลย ทุกคนครับ ความสวย บางทีมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ นิรินแค่ต้องการให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่เธอไม่รู้เลยว่าเส้นผมที่ดูสวยสมบูรณ์แบบพวกนั้น มันไม่ได้มาจากคนที่ยังหายใจอยู่ คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าผมแท้บางชุดที่วางขาย มันมาจากไหนจริงๆ จากต่างประเทศ หรือจากโรงพยาบาล เพราะในโลกนี้ ยังมีคนอีกมากที่ตายไปโดยยังไม่ยอมไปไหน และบางครั้ง พวกเขาก็อาจจะตามของของเขากลับมา คืนนี้ ก่อนนอน ลองจับเส้นผมของคุณดูนะครับ มันอาจจะเย็นกว่าปกติ หรืออาจจะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนลูบมันอยู่ช้าๆ ถ้าเป็นแบบนั้น อย่าหันไปมองครับ เพราะเจ้าของผมคนนั้น อาจจะยืนอยู่ข้างหลังคุณแล้วก็ได้ แล้วคุณล่ะครับ ยังกล้าต่อผมแท้อยู่ไหม